สวัสดีครับผมอาร์ม ห้าเก้าออโต้ครับตอนนี้ดูแลฝ่ายจัดซื้อนะครับเข้าวงการมาตั้งแต่อายุประมาณสิบแปดนะครับตอนนี้ก็สามสิบย่างสามสิบเอ็ดละก็คร่าวๆประมาณสักสิบสองถึงสิบสามปีครับผม ปัญหาส่วนใหญ่ที่ลูกค้า ใช้คำว่าที่ลูกค้ากลัวดีกว่าหนึ่งก็จะมีว่าจะขายยุ่งยากหรือเปล่า สองเฮ้ยฉันจะโดนถูกกดราคาไหมส่วนรถที่เป็นลักษณะติดไฟแนนซ์อยู่เนี่ย เอ้ยซื้อไปเนี่ยปิดไฟแนนซ์ให้เขาไหมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็รถที่ที่ต่างอ่ะปิดแล้วเป็นเล่มขึ้นมาเนี่ย หลังการขาย จะมีปัญหากลับไปที่เขาหรือเปล่าเราเป็นโชว์รูมรถมือสองครับที่นี่เราทำงานเป็นระบบมาตรฐานโชว์รูมเลยครับลูกค้าค่อนข้างมั่นใจได้ครับว่าเรามีตัวตนอยู่จริง ไม่หนีหายไปไหนแน่นอนครับมีลูกค้าบางท่านที่ผมไปซื้อรถนะครับก็เลือกที่จะ มาปล่อยรถที่โชว์รูมเลยเพราะว่าอยากจะมาดูแล้วกันว่าเราเป็นใครอยู่ตรงไหนก็ยินดีที่ให้ลูกค้ามาด้วยชอบด้วยครับอ่าฮะราคาซื้อเข้าตอนนี้ก็เราค่อนข้างอิงกับราคาตลาดครับแต่ว่าตอนนี้ต้องกระซิบบอกก่อนว่าของไม่ได้ขาดราคามันเลยค่อนข้างแรง ตอนนี้มาเลยครับกรณีลูกค้าที่ติดไฟแนนซ์อยู่ซื้อขายกับเราปิดบัญชีทันทีนะครับหน้างานนะครับ จริงๆลูกค้าไม่ต้องขายรถให้ผมก็ได้นะครับถ้าเป็นลูกค้าที่เจอผมนะเคยเจอผมผมจะบอกว่า ผมไม่ได้ไม่ได้กดดันแล้วกันว่าจะต้องเอ่อจบรถที่ผมนะฮะแต่ว่าการที่เราได้มาเจอกันเนี่ยผมแค่อยากไปเป็น เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าแล้วกันทางด้านเรื่องรถนะครับส่วนเรื่องการ จบไม่จบกันเนี่ยผมมองว่าเป็นอีก point หนึ่งวันนี้ไม่ได้ซื้อขายกันไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าคำแนะนำของผมเนี่ยช่วยลูกค้าได้แน่นอนจริงๆแค่นึกถึงกันเนี่ยผมก็ดีใจละ โทรหาผมได้เลยครับอาร์มฝากเบอร์นิดนึง ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 สอง หก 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 จะขายรถนึกถึงอาร์ม ห้าเก้าออโต้ครับโทรมาได้เลยครับ